สวัสดีครับ อยู่กับจองอีสานบ้านนาครับมื้อนี้มามิตรภาพฟาร์มครับเขามาเบิ่งนี่ครับ
มา
โอ้เขาว่างัวมาเบิ่งงัวงามเพิ่นครับนี่ นี่ครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่นน่ะ จูงงัวอยู่นี่ครับนี่ อยู่อีหลาอยู่ ตื่นครับมันตื่น
เรียกเอาใหม่ไหมไหม
ไป ไม่ใช่มันแอกนี่
เอาออกแดดไปเนี้ย
เอาไปแดดไปแดดพุ่น
นี่มันยืนนี่ต้นมันรถ
นี่ครับ
เดี๋ยวนี่นะทั้งนี้นะได้อยู่นี่
ขาหลังมันหมดสิทธิ์
นี่ครับนี่
แบงขาหลังไหมแบง ขาหลัง
เอาเบิ่งมาเบิ่งครับงัวงามเพิ่น นี่
เสร็จดีครับ
พันหยังล่ะพันนี่
คำร่วงไม่ได้ออก YouTube กันไหมคำร่วงคุณ
บามันบามัน แม่นบ่ คือนายคือท่าน
เลียดก้อย
คำร่วงไม่ได้ออก YouTube กันไหมเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ นี่ เอามาพี่เนี่ย
นี่จากเดือนก่อนเนี่ย
นี่ครับ
5 เดือนหนามันก็ดีว่าไอ้แบงค์
มันผูก
5 เดือนครับ
ได้ไหม
โอ้สีเข้มครับสีเข้ม
อีกเร็วเร็ว
โอ้ยูทูบเด้
ว่าไปให้
นี่ครับ รูปทรงดีมากครับ
ไอ้เบิ่งผีนะ
เลือดร้อยครับเลือดร้อย
ไม่ทายร้องหนุ่ม
นี่ครับนี่
มันยอดแชร์ในรถ เขาไหน
เป็นไงครับ
หน้าปันของปู่เอ้ยจริง
เข้าโค้งพอได้บ่
โอ้มันก็เชิดปานนั่นล่ะ มันยังบ่ทันใหญ่เนาะ
5 เดือนครับนี่5 เดือน
ใกล้แล้วเลย มันเลยมาแล้วเด้
มันจำกับปั่น
เพศแม่ครับเพศเมีย
เลยมาเดือนนึงแล้วเลย
ตัวนี้อย่าออกเว้ย
เอาตัวนั้นออกน้ำจีดอก
แต่วันที่ 9
ไว้เอาไปอยู่แล้วนี่
พฤศจิกาหรือวันที่9ธันวาเนาะ
ยังวะ นี่นะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่น
จังว่ามันคือบ่ออก
ถ่ายยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่ ก็ถ่ายรูปเลยเนี่ย ดึงหน้าขึ้นอีก
มึงก็เปิดกล้องหลังที่เราสิ
ตีด่ามึงเนี่ย
นี่ครับ เอาหินออกมันแน่นี่
เหยียบหินได้ยัง
เอาไปพุ่นเอาไปแดดพุ่น
ออกแดดบ้างออกแดดบ้าง
เออ
เออ
โยโยโย
เรื่อยเรื่อย
บ่ค่อยได้ออกคอกครับ แคะแหน่จังหน่อย
ลูกนางกันอีกกูจะ
ยกหน้ากันดีกันแป้งยกหน้ามันนี่ มันต้องไม่เชียอัน
เขา
นี่
เพิ่นผูกไว้ซุมืออยู่ยามมื้อเช้า
นี่ไหม
ผูกหน้ามันหอยขึ้น
นี่เขาขึ้นเสียเสานี่
มันก็ห้อยปานนี่แหละมันยังบ่สูง
เขาเสียเสานั่น
นี่แหละ
มันขึ้น
เมื่อย
ตัวนี้อยากออกครับบ่
ผู้ดูแลฟาร์มก็มีครับ
คำลวง คำลวงบ่ได้ออกกับเขาเลยเว้ย
นี่
สเต็ก
หน้าครับ
ตัวมาให้รูปไหมนี่
รูปทรง
GPS น่ะนะมา บ่
เออนี่ทางนี้จะงาม
GPS นะบ่
นี่บ่เสียไปซื้อมือเลย
นี่ครับนี่
แม่นนี่งามอยู่
มันถ่ายรูปเพื่อนไหมไอ้ต้น
นี่งามแล้วงามแล้วมาไหม
นี่มันเสิร์ชหางสิละไอ้ต้นมันถ่ายไปเพื่อนนี่มันเสิร์ชแล้วนี่ นี่ก็เสิร์ชซ้ำนี่นะ
หลายๆ
มาถ่ายนี่นี่
สเต็ก
นี่จงมาถ่ายมันค่อยนี่
ต้นให้รูปเนี่ย
นี่มาถ่ายมันค่อย
เบื้องรอบๆตัวครับ
มันได้ฮอดดอกแปะ
นี่ไอ้แบงค์ไอ้ เจ้าของฟาร์มนี่
รอบๆตัวครับ
เฮ้ยนี่นะไอ้แบงค์มาหนามาเสิร์ชเนี่ยหน่อย
เอาหน้ามันเกิดหมด
โอ้ สีเข้มแห้งครับ สีเข้มแห้ง รูปทรงได้งามงามครับ
งั้นใกล้หีมันนี่
มีเฟรมหีครับ
ปล่อยบ่นี่ปล่อยอยู่บ่นี่
ว่าอายุ3-5 แสนนะฮะ
ใส่ GPS แค่ที่ไหนมีพุงนะครับ
สิไปเที่ยวซะสิไปประกวดให้ก่อนมันสนาม
ราคายังบ่เปิดราคายังบ่เปิด
โอ้บ่ได้เปิดราคาครับนี่
ดีกว่ากันนะ เออนี่
เป็นในเบื้องด่างมันมาสั่น
ไปทั้งหลังน้ำต้นน่ะ
จะแคะแน่นี่
ต้องเอามันต้องมาเล่นมันเสมอมันหูจักโลดบัน
เอาหน้า
นี่ครับ
แปลงเอาหน้ามันเอียงมาทางนี้ เออ แปลงเอาหน้า
เสื้อไปซ้ำในหลังว่า
หมุนดากกับสิพายเอาแต่หีมันนี่สมบ่
นี่ครับ นี่ละแม่เพิ่นตัวนี้ครับ นี่แม่ครับนี่
รถเสียออก
นี่ครับโอ้เขาคอกแล้วครับโอ้ย นี่ครับแม่คุณแม่
ดีมั้ย โน่โน่โน่
นี่ครับแม่ตัวนี้ แม่เพิ่นต้องหันนี่ ลูกตัวที่ออกไปต้องหันนี่ครับนี่ แม่ครับ
ลูกออกไปแล้วเขาไม่งั้นออกมานั่งมา
นี่ก็
เมียเอาว่าฟังไทยมันเรื่อง
เฮ้ย
ญาติยาวออกมาดิ
แต่ซ้ำนี่มันยังบักแข้ง
นี่ครับ
เอาออกมา
หนึ่งเลยลูกมัน
เพศแม่เอ้ยตัวแม่เพิ่นครับนี่
ข้างนอกน่ะมันคือสร้างอยู่ข้างในมันตัวน้อยซื่อๆ
ท้องอีกก็ได้แม่นบ่นี่
แม่น
เอาออกมาข้างนอก
นี่ก็ท้องอีกครับนี่ จักเดือนแล้วนี่
รู้ดอกหรือเปล่า เดือนตัวได้เดือนกว่า
พ่อมันยังบ่ครับเนี่ย
เดือนกว่าครับ
รู้ดอก
เอาตัวนอกมัน
รู้ดอกบ่วะ
ตัวนอก
มันท้องรู้ดอกบ่รู้ตัวนี้
นี่ครับ
เออท้องรู้ดอก
ฮะท้องรู้ดอบ ท้องแล้วครับรู้ดอบ
นี่เลยครับตัวนี้ท้องตัวใด
ตัวแม่หรือตัวผู้เหรอเขาสาวหรือบ่
ตัวเมีย
โอ้สาวแล้วครับตัวแม่ครับ
แยกเพศ
อยากเพียดอยากเพียด
ลิงก็มีเลยลิงก็มีนี่
แยกเพศครับเพศเมีย ลูกรู้ดอบรู้ดอบรู้ดอบหยังดอกโอ้ย คือว่าบอกแอกนี่
ที่มึงได้เสือจะตัวมึงน่ะ ฮะ
ทำไม
หรือบอกว่ากูเลือกให้สั
จังนี่มาทายแม่มันนี่มันกำลังโอ้ยทายงานเลยกัน
มึงบ่ไปพ่อมันนั่นน่ะ
แต่ก็บอกว่ามันซื้อซื่อๆน่ะ
โทรศัพท์มาเบิ่ง
นี่ครับ
นี่ทำแม่นี่มาสิ
เอาพ่อไปคนที่ไป
เลือกได้ก็ได้ มันก็สิว่ากู เลือกมีแม่นหนูก็กูแต่มันก็สิว่า
มันว่า ข่อยสามอีจีมันเรื่องมาก
<laughs>
อีหลอ มึงดูไป
นี่ครับข้างหน้าแม่เพิ่น
มันมาบ่บักสเต็ปได้ไหม
เรื่อง หยังก็ยังนี่เบิ่ง
ได้สอง
โอ้ย
โอ้มิตรภาพฟาร์มครับ
ก็มางามก็เปลี่ยนกันเนี่ย
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ครับกด Subscribe ให้นำไปด้วยครับ